วิวเมือง Füssen Hopfensee เดี๋ยวแม่โทมัสจะเดินลงไปเล่นตรงนี้ทุกคนดื่มกาแฟ แม่โทมัส ก็จะไปเดินเล่นเก็บภาพบรรยากาศ วิวสวยให้แม่โทมัสได้ดูเนี่ย วันนี้อากาศดีแม่โทมัสก็จะยังไม่กลับบ้านนะ แวะเดินเล่นทะเลสาบก่อน เนี่ย Hopfensee เมือง Füssen มาเดินเล่นกัน เดินเล่นทะเลสาบทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสมาถึงทะเลสาบแล้วแม่โทมัสก็ จะเดิน เดิน เดินลงไปตรงนั้นน่ะ เดินไปเก็บภาพชมวิวเนาะ แม่โทมัสเดินก่อน เดิน ทะเลสาบตรงนั้นน่ะ วิวสวย แม่โทมัสมาบ่อย โอเคเดินเล่นกันกับแม่โทมัสไปดูซิว่าร้านกาแฟเขาเปิดไหม ถ้าไม่เปิดแม่โทมัสก็ไม่ดื่มนะทุกคน ก็จะกลับบ้านไปทำอาหารกินที่บ้าน แต่ทีนี้ว่าแม่โทมัสจะเข้าห้องน้ำมันก็จำเป็นต้องเข้านะทุกคน ถ้าเราไม่เข้า ร้านกาแฟเราก็จะเข้าห้องน้ำไม่ได้ที่เนี่ยเหมือนเราไปจ่ายค่ากาแฟจ่ายค่าห้องน้ำไปอ่ะ เสียค่าห้องน้ำอย่างเงี้ยทุกคนที่เยอรมันอ่ะ ไปขอเขาเข้า ก็จะยากนะแม่โทมัสก็ จะไปร้านกาแฟแล้วก็ จะเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยร้านกาแฟร้านนั้น ที่เราเห็นข้างหลังนี่เป็นโรงแรม โรงแรมที่พัก สำหรับคน ที่เขาอยู่นอกเมืองอ่ะที่เขามาจากเมืองอื่น มาพัก ช่วงฤดูร้อน วิวสวยมากนะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดู นี่เห็นไหม ด้านหลังแม่โทมัส วิวทะเลสาบ เมือง Füssen ทะเลสาบ Hopfensee คนนิยมมานะมันเป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของคนเยอรมัน ไปเดินดูกาแฟร้านกาแฟก่อน ว่าเขาเปิดไหมแม่โทมัสจะเข้าห้องน้ำ ไปดื่มกาแฟแล้วเราก็ได้เข้าห้องน้ำอ่ะ ไม่ต้องไป เสียเหมือนกับเสียค่ากาแฟน่ะเสียค่าห้องน้ำ <laughs> ที่นี่มันเป็นเงินเป็นทองหมดนะทุกคน แม้แต่แม่โทมัสจอดรถเนี่ยแม่โทมัสหยอดเหรียญ เสียอยู่สี่เหรียญนะทุกคน4 เหรียญก็เท่าไหร่อ่ะจอดรถ2 ชั่วโมงชั่วโมงละ2 เหรียญแม่โทมัสชั่วโมงหนึ่งมันน้อยไปแม่โทมัสเลยเอา2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็4 เหรียญ ก็เหรียญละ36 บาทน่ะ คูณไปสี่ 4คูณ36เท่าไหร่อะทุกคน ค่าจอดรถแม่โทมัสน่ะ ที่เยอรมันยังบอกมันเป็นเงินเป็นทองหมดทุกคน เนี่ยถ้าเรา มันค่าใช้จ่ายอะ แม้แต่เราขับรถมาจอดแล้วเสียค่าจอดรถ คิดเอาอะทุกคน มันจ่ายหมด เข้าห้องน้ำนี่ก็ ต้อง ถ้าเป็นห้องน้ำแบบ เราไม่ได้เข้าตามร้านกาแฟเราไปหาเข้านี่เราเสียเหมือนกัน อยู่ประมาณ50 เซนนะทุกคน แต่แม่โทมัส ดูวิวกับแม่โทมัส ร้านกาแฟข้างหลังเนี่ยแม่โทมัสจะขึ้น อันนี้ให้ดูวิวก่อน กาแฟ นั่ง แล้วก็จะไอ้นี่ ดูวิวทะเลสาบ กินดื่มกาแฟดูวิวทะเลสาบ เนี่ย วิวสวยแม่โทมัสมาบ่อยมากเมืองเนี้ย มาเดือนหนึ่งมา2-3 ครั้งอะทุกคน บางทีอาทิตย์ละครั้ง เพราะมันไม่ไกลจากบ้านแม่โทมัสมันเป็นทางผ่าน ถ้าแม่โทมัส ขับรถซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแม่โทมัสก็แวะ มันเป็นที่เดินเล่น ออกกำลังกายด้วย แม่โทมัสให้หมุนหมุนให้ดู อันนี้มันเป็นไม้ปลอมนะทุกคน เดือนหน้านี้เขาก็จะขึ้น คือแสดงว่าเป็น summer อะไรเงี้ย ไอ้ที่เสาเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของคนที่เยอรมัน เดี๋ยวขึ้นร้านกาแฟก่อน เดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายภาพก่อน เราต้องขึ้นทางนั้นทุกคน อันนี้แม่โทมัสให้ดูภาพก่อน เพราะแบตเตอรี่แม่โทมัสจะหมดนะทุกคน แม่โทมัสก็ จะไม่ได้ถ่ายปิดมือถือ เนี่ย วิว แม่โทมัสเห็นก็อดไม่ได้เนาะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศที่เยอรมัน เนี่ยเดี๋ยวไอ้เนี่ยเขาก็จะแตกออกมาเขาจะเป็นดอกสีชมพูสวยมากทุกคน แต่อันนี้มันเป็นฤดูสปริงมันก็จะเริ่มนะทุกคนนะ เริ่มแตก ภูเขาล้อมรอบ ภูเขาแอลป์ อากาศเริ่มเย็นทุกคน ร้านกาแฟร้านนี้ตกลงแล้วแม่ท้อไม่ได้นั่ง ที่นั่งเต็มทุกคน แล้วเขาก็จะปิดแล้วทุกคน แม่โทมัสก็เลยจะไปอีกร้านหนึ่ง ร้านคนอิตาลี แม่โทมัสเข้ามาในร้านอิตาลี เขาจะประดับร้านอย่างนี้ทุกคน ขวดเหล้านี่คือ ขนมเค้กของเขา แล้วแม่โทมัสจะสั่ง จะกินอะไรแล้วแม่โทมัสก็ จะบอกเขาเนี่ยทุกคน ร้าน อิตาลีน่านั่งไหมทุกคนเป็นบาร์ นะ แม่โทมัสให้ดู บรรยากาศ แต่แม่โทมัสไปนั่งที่สนาม การ์เด้นเนี่ย นั่งแล้วเราก็จะดูวิวไปข้างนอก ดูวิว โต๊ะนี้ทุกคน เนี่ยนั่ง แล้วก็ชมวิวดื่มกาแฟ โอเคเดี๋ยวมาดื่มกาแฟกับแม่โทมัสขนมเค้ก แม่โทมัสรอพนักงานมาเสิร์ฟ แม่โทมัสรู้แล้วว่าจะกินอะไรดื่มลาเทียมาเกโต้ ปกติไม่ดื่มก็ได้นะแม่โทมัสได้เข้าห้องน้ำแล้วแต่ว่า มันก็ต้องดื่มนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่า เขาก็จะว่าแม่โทมัสอะ คือว่าไม่ว่านะทุกคนคือมารยาทเราก็ดื่มนิดหน่อยแล้วเข้าห้องน้ำเขา นั่งเล่นดูวิวเนี่ยวิวมันสวย แล้วแม่โทมัสก็จะกลับบ้าน ทำอาหารให้ป๋า ชมวิวกันแม่โทมัสให้ดู เนี่ย ช่วงนี้ที่เยอรมันอากาศดีทุกคน คนก็จะออกมานั่งเนี่ย บรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ เมืองFüssen Hopfensee ใครอยู่แถวนี้ก็มานั่งนะทุกคนร้านกาแฟ วิวบรรยากาศ ติดถนน กลางคืนนี่มันเป็นบาร์แต่แม่โทมัสไม่เคยมานั่งอะทุกคนแม่โทมัส เป็นคนไม่ดื่มนะแม่โทมัสก็จะไม่นั่งเป็นบาร์ แม่โทมัสก็จะมาแค่กลางวันถ้ากลางคืนแม่โทมัสก็จะไปแบบคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยถ้าแม่โทมัสไปดื่มแม่โทมัสก็จะไปดื่มในคาสิโนหรือว่าไป เปิดหูเปิดตานิดหน่อยเล่นแค่บัตรผ่านประตูเข้าค่าเสียเล่นสัก100 เหรียญ200 เหรียญอย่างเงี้ย ได้ก็ได้อย่างเงี้ยค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่โทมัสก็ไปแค่อย่างนั้น ถ้ามานั่งอย่างเนี้ยแม่โทมัสไม่อะทุกคน เดี๋ยว เขานั่งกันนะ โอเคค่ะเดี๋ยวคนอื่นรำคาญนะทุกคน แม่โทมัสแล้วนะทุกคนเนี่ยแม่โทมัสได้ ขนมเค้กอีกแล้วมีอ้วนจะเอาเท่าไหร่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ได้กินได้อะไรเนาะไม่ต้องคิดมาก อ้วนก็ เรามีอายุแล้ว มาทุกคนพนักงานเอามาเสิร์ฟแล้ว แม่โทมัสก็ได้ขนมเค้ก คล้ายๆกับไอติมช็อกโกแลตไอติม วานิลา มันจะเป็นคล้ายๆขนมเค้กจะเป็นไอติมก็ไม่ใช่นะทุกคนมันจะรวมเนี่ยเป็นเนยเป็นครีมเย็นนะทุกคนวานิลาโยเกิร์ต ไม่อ้วน แล้วแม่โทมัสก็เนี่ยทุกคนลาเทียมาเกียโตโอเคนะฮะ เรามากินกันทุกคน มาดื่มกาแฟกับแม่โทมัสดื่มเสร็จกลับบ้านอากาศเริ่มหนาวอ่ะทุกคน อากาศดีวันนี้อากาศอยู่ที่7 องศาหนาวไหมทุกคน ประเทศเมืองไทย ประเทศไทยเท่าไหร่เมืองไทยอ่ะประเทศไทย แม่โทมัสดูข่าวก็ว่า36 35 36ที่นี่7 องศา มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะอยู่ต่างประเทศ แต่แม่โทมัสชินที่เยอรมันนะทุกคนแม่โทมัสมันไม่มีฝุ่นมันไม่ร้อนมาก แล้วเราผู้คนก็ไม่ค่อยได้ พูดคุยเราก็จะไม่ค่อยมีเรื่องมีอะไรไง มันจะไม่เหมือนแบบเมืองไทยอ่ะเมืองไทยแม่โทมัสว่ามันจะวุ่นวายอย่างเงี้ย ไปหน่อย แต่แม่โทมัสเวลากลับประเทศไทยแม่โทมัสก็อยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ไปคุยกับใครทุกคน มันก็ไม่ค่อยมีอะไร ส่วนมากถ้าเข้าไปไปซื้อของในหมู่บ้านนี้เขาก็จะถามมาเมื่อไหร่มากับใครเงี้ยมัน ก็จะเยอะไปทุกคน โอเคนะแม่โทมัสจบคลิปแค่นี้ทุกคน ดื่มกาแฟชมวิวเจอกันคลิปหน้าของแม่โทมัสนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม